สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฐานเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมในฐานวิทยาศาสตร์ของเราก็คือสบู่เหลวล้างมือ สโลแกนประจำฐานของเราก็คือ รักชีวิตพิชิตเชื้อ ช่วยกันแก้แค่ล้างมือค่ะ
โรคโควิด คือโรคติดต่อ ซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาซึ่งค้นพบล่าสุด อาการเบื้องต้นมีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย เราไปฟังวิธีการป้องกันกันนะครับไป
1. วิธีการป้องกันคือ 1. อยู่ห่างจากพื้นที่ที่มีโรคระบาด 2. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง 3. หลีกเลี่ยง จากคนที่มีอาการป่วยไอและจาม 4. กินอาหารที่ปรุงสุก 5. ล้างมือก่อนทำกิจกรรมทุกครั้งครับ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. หัวเชื้อสบู่เบส 2. กลีเซอรีน 3. เกลือป่น 4. หัวน้ำหอมค่ะ
วิธีการทำมีดังนี้ค่ะ ละลายเกลือในน้ำสะอาด เสร็จแล้วใส่ หัว เชื้อ เสร็จแล้วใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์แล้วก็ใส่หัวน้ำหอมค่ะ
ต่อจากนี้เรามาฟังการถอดบทเรียนของฐานเรากันค่ะ
2 เงื่อนไข 1. เงื่อนไขความรู้ เรียนรู้วิธีการทำสบู่ล้างมืออย่างถูกต้อง 2. เงื่อนไขคุณธรรม ความรับผิดชอบ ความสามัคคีในหมู่คณะ
3 หลักการ 1. พอประมาณ พอประมาณกับการใช้อุปกรณ์ สามารถนำขวดที่ใช้แล้วมาเติมสบู่ล้างมือได้ 2. มีภูมิคุ้มกัน สามารถเรียนรู้หลักการทำสบู่ที่ถูกต้อง 3. มีเหตุผล การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
4 มิติ 1. สิ่งแวดล้อมใช้รีไซเคิลกับของที่มีอยู่ และสามารถใช้ซ้ำกับของที่มีอยู่ 2. วัตถุการใช้วัสดุอย่างเหมาะสมและพอดี 3. สังคม การเรียนรู้กระบวนการทำงานแบบกลุ่ม 4. วัฒนธรรม 4 มิติ 1. สิ่งแวดล้อม การใช้ของที่สามารถรีไซเคิลได้ และใช้ซ้ำได้ 2. วัตถุการใช้วัตถุอย่างคุ้มค่าและเหมาะสม 3. สังคม การเรียนรู้กระบวนการทำงานแบบกลุ่ม 4. วัฒนธรรม ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำฐานผลิตภัณฑ์
จากวิทยาศาสตร์ขอขอบคุณค่ะ